สวัสดีครับ ช่วงนี้หลายๆท่านคงทราบกันดีนะครับว่าท่านผู้ว่าชัชชาติเนี่ยกำลังเจรจากับทางกรุงเทพธนาคมนะฮะในเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว และกำลังจะเข้าไปเจรจากับทาง บี ที เอส อีกทีนะฮะผมก็อยากจะฝากเรียนท่านผู้ว่าล่ะครับว่าช่วยพิจารณาเรื่องของตั๋วเดือนด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงกันยายนปีที่แล้วเนี่ยนะฮะทาง บี ที เอส เนี่ยมีการยกเลิกค่าโดยสารแบบตั๋วเดือนออกไปเนื่องจากสถานการณ์โควิดและมีผู้โดยสารค่อนข้างน้อยนะครับแต่มาวันนี้เนี่ยสถานการณ์ทางด้านโควิดเนี่ยน่าจะคลี่คลายแล้วก็ประชาชนออกมาเดินทางเป็นปกติแล้ว แต่ภาวะน้ำมันภาวะค่าครองชีพสินค้าต่างๆราคาพุ่งขึ้นสูงครับ ค่าโดยสารที่เป็นตั๋วเดือนเนี่ยน่าจะมาช่วยลดภาระแบ่งเบาให้กับพี่น้องประชาชนของพวกเราได้นะฮะก็เลยอยากจะเสนอครับว่าถ้าท่านผู้ว่าเนี่ยเข้าไปเจรจากับทาง บี ที เอส ฝากคุยเรื่องตั๋วเดือนครับอยากให้ทาง บี ที เอส นำกลับมาใช้แล้วก็นอกจากตั๋วเดือนรถไฟฟ้าเนี่ยผมยังคิดว่าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยจะพิจารณาเรื่องตั๋วเดือนรถเมล์นะฮะหรือค่าวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยใช้จ่ายกันอยู่ทุกวันเนี่ยและทำให้มันเป็นตั๋วเดือนได้เนี่ยจะแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนในช่วงภาวะ น้ำมันแพงหรือเงินเฟ้อสินค้าราคาแพงได้เป็นอย่างดีครับ